คุณเคยประสบความสำเร็จเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยหรือเปล่า วันนี้ผมอยากบอกคุณว่า ความสำเร็จมันสามารถทำซ้ำได้ครับ หลายคนเคยมีช่วงชีวิตที่เหมือนจะถึงจุดสุดยอด เคยสอบติดมหาวิทยาลัย เคยได้งานในฝัน เคยมีรายได้เดือนละแสน แต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างก็ค่อยๆ drop ลง งานไม่สนุกเหมือนเดิม รายได้ลดลง แรงบันดาลใจหายไป แล้วเราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในชีวิตนี้มันจะสำเร็จเพียงแค่ครั้งเดียวจริงๆเหรอ ผมอยากเล่าเรื่องของพี่อาร์ม พี่อาร์มเคยเป็นนักกีฬาระดับชาติที่ได้เหรียญทอง เป็นคนที่ใครๆก็ยกย่องว่าประสบความสำเร็จ แต่หลังจากเลิกเล่นกีฬา ชีวิตเขากลับแย่ลง เงินเก็บหมด ไม่มีเป้าหมายใหม่ ไม่มีใครจำเขาได้ พี่อาร์มเคยคิดว่านั่นแหละคือช่วงที่พีคที่สุดในชีวิตของเขา จนวันหนึ่งเขาเปลี่ยนคำถามจากทำไมเราหมดไฟเป็นอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราสำเร็จในตอนนั้น แล้วเชื่อไหมครับ เขาค้นพบว่าความสำเร็จของเขาไม่ได้มาจากพรสวรรค์ แต่มาจากวินัย การฝึกซ้ำๆ การลุกขึ้นหลังพ่ายแพ้ และนั่นคือสิ่งที่เขานำมาใช้กับธุรกิจใหม่ ปัจจุบันเขาคือเจ้าของฟิตเนส และเป็นวิทยากรที่ช่วยแนะนำคนที่ล้มให้กลับขึ้นมาลุกขึ้น และสำเร็จได้อีกครั้ง พี่อาร์มมักจะบอกว่า ผมไม่ได้โชคดีหรอกครับ ผมแค่เข้าใจวิธีการทำให้ความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้ซ้ำๆเท่านั้นเอง ความสำเร็จไม่ใช่การฟลุก มันคือผลลัพธ์จากกระบวนการ และข่าวดีก็คือกระบวนการนั้นมันสามารถทำซ้ำได้ครับ ถ้าคุณเคยประสบความสำเร็จมาแล้วหนึ่งครั้ง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม นั่นแปลว่าคุณรู้จักเครื่องมือที่สามารถใช้กับตัวเองได้ดี เริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยสามอย่างนี้ครับ หนึ่ง กลับมาสร้างวินัย ความสำเร็จไม่ได้ใช้แรงฮึดสู้แค่วันเดียว สอง ฝึกวิเคราะห์ให้เป็น การถามตัวเองว่าตอนนั้นเราทำยังไง ลองใช้ซ้ำอีกครั้งครับ สาม อย่ารอให้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มเลย ลงมือตอนนี้แล้วค่อยปรับ ค่อยพัฒนา ผมเชื่อว่าถ้าทำทั้งสามข้อนี้แล้ว ความสำเร็จจะกลับมาหาคุณอีกแน่นอนครับ เพราะความสำเร็จไม่ใช่เส้นตรง แต่มันคือรูปคลื่น และทุกครั้งที่คุณขึ้นมาได้อีกครั้ง มันจะแสดงให้เห็นว่านั่นคือชัยชนะที่ยิ่งกว่าครั้งแรก วันนี้ผมอยากให้คุณกลับไปถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่เคยทำให้เราสำเร็จ แล้วเอาสิ่งนั้นกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง เพราะความสำเร็จมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอให้คุณลงมือทำซ้ำๆเท่านั้นเองครับ และถ้าคลิปนี้ช่วยจุดไฟในใจคุณ อย่าลืมกดติดตามหนทางแห่งแรงใจ เพราะที่นี่เราทำให้คำว่าเริ่มใหม่ไม่ใช่คำที่น่ากลัวอีกต่อไป หนทางแห่งแรงใจ ช่องที่เชื่อว่าคนธรรมดาก็สำเร็จได้หลายครั้ง